เมนูเด็ด
เมนูเด็ด
อันนี้ผักอะไรครับ ผักพาย
ผักพายบ้าน ผักพาย แต่ว่ามันแตกนี่
ผักกันจองบ่
ผักกันจองขึ้น ผักกันจอง
เออ ผักกันจองซั่นดอก
แตกสานาโมออกมาเป็น
ผักไทยเขาบ่ใจ
เป็นกอเลยนี่
อันนี้กันจองนะครับ
ทางเหนือทางเหนือเขามาคัก
มันจะอยู่กับผักตบ ผักปอดบ้านเรา
ผักเผ็ดปลาไหล
ตำหุ่งพ่อใหญ่กองครับ
มึงจะมักอะไรมึงเชื่อไหม
นี่ผัดปลาไหลด้วยครับพี่น้อง
จองเนี่ย
ผัดปลาไหลเป็นตัว
ครับ มื้อนี้เฮาก็รวบรวมพลครับ
ครับผม
บ่ได้ไปหยังครับ มื้อนี้ฝนตก
อร่อยครับ อร่อย
นี่ครับ ช่างหนู ช่างยันนี่แหละครับ นางแอด โอ้ มื้อนี้ทีมซ่อมบ้านเฮาครับ กินข้าวแซ่บๆ มื้อนี้
ข้าวเด้อครับ กินข้าวเด้อ
สุดยอด
มื้อใดบ่ฝนตกก็จั่งได้กินข้าวเซามีแฮงนะครับ วันพระราที่นี่เพิ่นให้มาเฮาก็เซามีแฮง
มื้อเดียวบ่ตกกันไปงาน ปกติ
แต่ว่ามื้อเมื่อย มื้อเมื่อยบ่เป็น มื้อเมื่อยเป็นอีกแบบหนึ่ง
กองหันออก โอ้ย ไม่ใช่ท่านร้องกองครับ
ครับ
เออ เจ้ามะลิ ข้าวเจ้าที่หนึ่งครับ ข้าวเจ้ามะลิ มะลิที่หนึ่ง
ผัดเผ็ดปลาไหล ตำส้มตำ
เออ ครับผม ครับผม บรรยากาศ
นี่เขาเรียกอะไร เขาเรียกส้มปลาน้อย
ส้มปลาน้อย
แซ่บ
ใส่แมงดาไหม
ครับ ส้มปลาจ่อม
จ่อมบ่
มา มา มา
ปลาจ่อมติ ปลาจ่อมหยังวะ ปลาซิวน้อย
ปลาซูแนว
ซูแนว
ไปตำหุ่งได้ปลานี่ปลา
แจ้แจ้ เมนูเด็ด
เมนูเด็ด
อันนี้ผักอะไรครับ ผักพาย
ผักพายบ้าน ผักพาย แต่ว่ามันแตก
ผักกันจองบ่ ผักกันจอง
แตกสานาโมออกมาเป็น
สักทีไม่ต้องกินยา
อันนี้กันจองนะครับ มันจะอยู่กับผักตบ ผักปอดบ้านเรา
หัวใจหนู
ตำหุ่งพ่อใหญ่กองครับ
เพราะรักมันหนักมาเกาะแน่นไม่หายเลย
ครับ มื้อนี้เฮาก็รวบรวมพลครับ
ช่วยหนู
บ่ได้ไปหยังครับ มื้อนี้ฝนตก
อย่าทำเฉยอย่าละเลย โปรดเมตตาหนู
ยันนี่แหละครับ
คุณ
แอด โอ้ มื้อนี้ตำบ้านเฮา
หนูท่าจะตายซะแน่ ไม่มีคนแก้
มื้อใดบ่ฝนตกก็จั่งได้กินข้าวเซามีแฮงครับ วันพระราที่นี่เพิ่น
งานมันผ่านให้หนูไม่ดี
มีแฮง
ถ้าดีพี่มากอดสักทีไม่ต้องกินยาก็หายเลย